สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาด กลางสินค้าการเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ตลาดสินค้าราคาถูกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตลาดกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีสินค้าพื้นบ้านอะไรมา วางในตลาดกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคน เนี่ยตลาดวันเสาร์ คนเยอะนะคะก็คึกคักนะคะกว่าทุกวันนะคะ ของสินค้าพื้นบ้านก็วางขายเป็นไข่เป็นขนมผัก มากมายเลยนะคะ เนี่ยสามารถสังเกตได้นะทุกคนเนาะ เนี่ย วันนี้แอดมินออกจากบ้านสายนะคะวันนี้
พริกนี้มันก็เผ็ดสุดยอดเหมือนกัน
มานะคะเห็นไหมคะ ของพื้นบ้านนะคะทุกคน ถั่วงอกขนมนะคะ นี่นะคะ ค่ะทุกคน ตลาดวันนี้คึกคักกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่ามี วันเสาร์จะมาวางเยอะกว่าทุกวัน ใบเตยนะคะ
ไปทางแล้วทางมันทน
เนี่ยฝักบวบก็มีนะซี นะคะ นี่ก็จะเป็น ห่อหมกมีเผือกด้วยนะจี
โอ้นั่น ทุกคนรู้จักตัว ทำไมสวัสดีค่ะทำไมยังสวยๆสาวๆเลย
ของต้ม อันนี้วางที่
หมูแต่ก่อนหมูเก่าสี
ตลาด ราชมงคลด้วยไหมคะ
ราชคนควรเอานี่คน
นะ ห่อหมกอะไรคะเนี่ย
สอนแถวตะวันออกจอมพระเนาะ
ห่อหมกอะไรเจ๊นี่สัมภาษณ์เขาจะออกทีวีนี่
เออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรแกวิ่ง
มาเรื่อยๆเยอะจ้ามาเรื่อยๆเลย
สนใจข้าวหมากไหมคะ
อืม
ค่ะ
ข้าวหมากอร่อยนะคะหนูคนยากเขาสิคืนเฮือนใหม่พี่
หมกอะไรคะพี่
หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะหน่อไม้สดจากสวนห่อใหญ่ๆค่ะเพราะว่า
ห่อเท่าไหร่คะนี่
ห่อละสามสิบเองค่ะ
อ๋อราคาอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
รับกี่ห่อดีคะ
เดี๋ยวถ่ายงานก่อนนะคะพี่ถ่ายงานก่อนนะคะ
พี่เหล็กยังยังยังมีเหลือนะ ถุงหนึ่งน้ำหนัก
อันนี้ผักป่านะคะทุกคน
ที่ได้ได้
ช่างมาแล้ว
ใช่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 แต่ช่างจะมี
อันนี้ผักปลอดสาร
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บรถก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
ชาวบ้านนะคะทุกคน
ใจครับยอดยาหยี
เพราะมันหนัก อืมกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ตายายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หกสิบบาทเงินทอน
ค่ะ ผัก
ขอบคุณมากมายใจ
สินค้าวันนี้มีอะไรมาบ้าง อ๋อนะคะ โอเคนะคะ
เออสงเคราะห์ที่ถือว่าเอาบุญ
โอ้ มาโดยเสียงเพลง
เสียงยังกับกะละมังแตก
เขามีฝักบวบนะคะ ทุกคนแล้วก็มีตูมนะ มาวางขายด้วยนะคะคือ แล้วเราดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวจบคลาสเติมหมดเต้ สามสิบครึ่งกิโล
ดอกไม้นะกำละสิบบาท คู่ละสิบเหรอพี่
กำละกำละสิบจ้ะ
อันนี้สิบบาทอะ
สามลูก
เท่าไหร่ วันละสิบบาทจ้ะ
อันนี้มุมขนมไทยนะคะทุกคนห่อละยี่สิบบาทนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยวันนี้
เออที่หน้า
วันพุธไม่ได้มาเหรอพี่
วันพุธอยู่ตรงนั้นไง ที่มาถ่ายวันนั้น วันพุธอยู่ตรง
แต่พวกอาจารย์เข้ามาเยอะนะ
นี่ปลาสดก็มีนะทุกคนปลาย่างฝั่งอาหารมีทั้ง วันนี้อาหารมาเยอะถ้าวันเสาร์นะก็จะเป็น มาเยอะเลยนะคะ มาทุกอย่างนะวันเสาร์จะเยอะกว่า ของคุณบ้านเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้
แม่ยายเขาไปตะกร้า ที่ อะไรอีกครับ
ค่ะวันนี้วันวันเสาร์คึกคักมากเลยนะคะ ตลาด กว้างมากสินค้าหลายอย่างมากมายมา วางจำหน่ายในวันนี้นะคะ มีกาแฟมีหลายอย่างมากมายเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อนมีหัวปลีด้วย หัวปลีห้าบาท อืม
โอ้
อะโวคาโดน้ำอะโวคาโดนะคะ ผลไม้มากมายเลยนะคะที่ตลาด สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติวันนี้คึกคักนะคะ คึกคักกว่าเป็นพิเศษเลยนะคะ เท่ากับตลาดใหญ่เลยนะ ของปิ้งอาหารมากมายเลยนะคะ
จ้า พูดครับ ป้า
ผลไม้ผักนะคะทุกคน แก้วมังกร สามโลร้อย มีแดง มีขาวนะ โลห้าสิบ มีอาหารมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราหาอาหารพื้นบ้านน้ำเต้าหู้
ห้าบาทห้าบาทจ้า
อร่อยนะคะ อันนี้มีแกงอะไรคะคุณ
อันนี้มะระยัดไส้จ้า อันนี้แกงเผ็ดฟักเขียวหมูนะคะ
ตรงเท่าไหร่คะ
ถุงสามสิบจ้า
สามสิบบาทนะคะ
เจ้านี้
มีหอมกระเทียมนะคะจำหน่ายของขายมากมายเลย เดี๋ยวเราดูว่าอันนี้จะเป็น กุ้ยช่ายนะคะ ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อนก็มานะคะวันนี้ อันนี้คือบรรยากาศในตลาดสวนใหม่
มามาอีกแล้วครับ
เฉลิมพระเกียรตินะคะ
มาอีกแล้วครับ
ก็มีอันนี้ไก่ต้มสมุนไพรนะคะ ก็มานะคะ วันนี้ป้าได้อะไรสินค้าอะไรมาบ้าง เนี่ยมีไก่ต้มสมุนไพรแล้วก็มีปลาส้มด้วย เนี่ยชุด
ต้มมีเนื้อแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
โอเค วันนี้มี หมูมีไก่แล้วก็มีปลาส้มด้วยเหรอคะลุง
ครับมีปลาส้ม
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำเองเหรอคะ
ทำเองครับ
อ๋อค่ะ
ไก่ไหมครับตัวหนึ่ง
นี่นะคะ
ทานได้เลยครับ น้ำจิ้มพร้อม
ชุดมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไก่ต้มมาเรียบร้อยนะทุกคน
ขายร้อยห้าสิบ
ตัวร้อยห้าสิบ
เอา เอา เอาแต่ว่าทอนห้าสิบ
ก็มาเลือกได้นะคะ ทุกวันเสาร์เนาะ เนี่ย ตัวละร้อยห้าสิบไม่แพงนะเสร็จเรียบร้อยเลยนะทุกคนเนาะ ไก่ต้มสมุนไพรมาจากบ้านตะเตียวตำบล นอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ สินค้าของกลุ่มบ้านตะเตียวนะพี่หันตรงนี้หนึ่งเออ อันนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่กันเท่ากัน
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบโอ้โห เบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อนซี นะคะ มาเลือกซื้อทานกันได้นะคะ มีเห็ดมาด้วยนะ
กำลังเอ่อเพิ่งทำเมื่อวาน ยังไม่ไปไหนแล้ว
สินค้าเกษตร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาด้วยลูก
อ๋อกำลังจะตั้งตั้งของยังตั้งไม่เสร็จ
โอ้เยอะแยะเลย
เม็ดบัวค่ะ
เยอะแยะเลยเม็ดบัวมี
ปลาส้มค่ะ
มีปลาส้มด้วย
ส้มนินค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
ปลาส้ม
อืมต้นขิงข่าค่ะ
กินขานะคะของชาวบ้านเอามาขายเป็นพันใช่ไหม
แถวบ้าน ใบเตย จ้าเผื่อใครอยากเอาไปปลูกแถวบ้านเนี้ย
อ๋อแล้วก็ อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
น้ำข้าวโพดจากจากแซพิทยา
อันนี้อะไรดำๆนางรักเหรอคะ
ใส่เม็ดนางรัด
ขวดเท่าไหร่
นะคะคนละสิบบาทค่ะ
ขวดละสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวเขย่าก่อนทานนะคะต้องเขย่าอย่างนี้
โอเคนะคะ
ช่วยซื้อหน่อย
น้ำ
หนูลองลองทำ
ข้าวโพดจากเชเลอาทิตยานะแปลเป็นน้ำข้าวโพดนะคะ
หนูลองแปรรูปเองค่ะเนี่ย มีไม่เยอะค่ะน้ำข้าวโพดจากแสลง
อ่ามีไม่เยอะนะคะขวดละสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ก็มาแล้วก็ผักธรรมชาติ ขายแล้วก็ส้มตำครกใหญ่นะ
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มใช่ไหมคะ
มาแล้วพี่เขาไปบ้านแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเขามา
สวัสดีค่ะ อ๋อ ชิมแล้วนะคะน้ำข้าวโพด อืมทานแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวแม่ไปเด้อ หลงงานเยอะด้วยวันนี้ ปลาทูเข่งสวยๆนะทุกคน วันนี้ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติวันเสาร์คนเยอะนะทุกคนคนเยอะมากเป็นพิเศษแล้วก็ ถ้าวันเสาร์ก็จะจัดตลาดใหญ่ใหญ่กว่าวันพุธนะ ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติอยู่ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะอยู่เลยสนามช้างมานะคะก็ออกริมคลองชลประทาน ออกเส้นนี้เลยก็มาได้เลยนะคะสวนใหม่ก็สวนสุขภาพพักผ่อนหย่อนใจนะออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่น ทุกมุมแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ที่วิ่งออกกำลังกายมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนหนึ่งนะคะถ้าเราเข้ามาในสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติก็จะเป็น นี่เห็นไหมให้เด็กสนามเด็กเล่นที่ออกกำลังกายแล้วก็มีโรงยิมนะคะที่ทันสมัยให้ได้เล่นด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ฝั่งนี้นะคะ มุมสนามเด็กเล่นนะคะ ส่วนมากผู้ปกครอง จะพาลูกๆมาเล่นนะคะ อ่า ชิงช้าสวรรค์มีเยอะแยะเลยนะคะและก็มีพิเศษโรงยิมนะทุกคน ให้เราได้เล่นด้วยนะคะฟรีนะคะ นี่คือเสน่ห์ของสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ วิ่งออกกำลังกายมี ห้องน้ำอยู่ทุกจุดนะทุกคนนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะคะ ขายมากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะส่วนมากจะเป็นอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยฝักบวบก็มาเยอะนะทุกคนเนาะ สมัยโบราณเขาก็ เหมือนกับไม่มี ไม่มีคุณค่าอะไรแต่เดี๋ยวนี้ฝักบวบก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะคะก็จะฝักมาขายเป็นฝักละยี่สิบบาทสิบห้าบาทนะคะ เนี่ยฝักบวบนะคะเอาไปล้างจานนะคะอย่างภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะใช้ฝักบวบโบราณในการเอามาล้างถ้วยล้างจานแล้วก็อาบน้ำนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็ นำมา ต่อยอดนะในการฝักบวบได้นะคะทุกคนก็เก็บไปใช้ได้นะคะ ลูกหนึ่งลูกละยี่สิบสิบห้าบาทนะคะนี่จากที่ไม่เคย ไม่ไม่มีใครเห็นคุณค่าก็จะเพิ่มคุณค่าขึ้นเลยนะคะฝักบวบนะคะทุกคน นะนมสุขภาพอาหารสุขภาพน้ำเต้าหู้นะคะ มีมากมายเลยนะคะ ของพื้นบ้านนะคะขออนุญาตนะคะยังมีไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงมีขายตลอดปีเลยไม่รู้น้องไปเอามาจากไหนนะ ไข่เล็กไข่ใหญ่นะทุกคนเนาะ นี่นะคะฟองละเท่าไหร่คะหนู ฮะ ห้าสิบบาทนะคะ โอ้ เนี่ย มีลูกเม่ามาด้วยนะ เอฟ ซี หมักเม่าป่าราสดนะคะ ว้าว น้ำผึ้งเนี่ย นี่นะคะทุกคนเนาะ ค่ะเพื่อน เอฟ ซี ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะตลาดกลางสินค้าการเกษตรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีทุกวันพุธวันเสาร์นะคะ ก็มาเลือกจับจ่ายใช้สอยสินค้าทางการเกษตรราคาถูกกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ